สวัสดีครับท่านผู้ฟังกลับมาพบกับผมเช่นเคยบนช่อง YouTube FaithThaiStory ช่วงนี้เป็นช่วงแอดมินเล่าเรื่องวันนี้ผมขอเสนอตอนตนบุญจะมาเกิดที่ลำปาง คำนี้เป็นคำพยากรณ์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนักบุญแห่งล้านนาไทย คำว่าตนบุญมีความหมายว่านักบุญหรือนักบวชที่มีคุณสมบัติพิเศษเป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าสาธุชน ปัจจุบันหลายท่านก็แน่ใจแล้วว่าตนบุญหรือนักบุญจะมาเกิดที่ลำปางตามคำพยากรณ์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยนั้นก็คือหลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสำนักปฏิบัติธรรมสุสานไตรลักษณ์ลำปางนั่นเอง แต่กว่าที่จะเกิดความมั่นใจว่าหลวงพ่อเกษมคือตนบุญที่รอคอยกันนั้นก็ผ่านช่วงเวลาให้กาลเวลาพิสูจน์มาหลายปีซึ่งผมจะนำเรื่องราวมานำเสนอในวันนี้โดยเรียบเรียงมาจากนิตยสารโลกหน้ามีจริงปีที่หนึ่งฉบับที่สิบเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเขียนขึ้นก่อนที่หลวงพ่อเกษมจะมรณภาพทั้งนี้หลวงพ่อเกษมมรณภาพเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า กว่าที่ชาวบ้านจะมั่นใจว่าหลวงพ่อเกษมคือตนบุญท่านได้ถูกชาวบ้านเรียกกันว่าพระบ้า ด้วยเหตุผลว่าท่านมีพฤติกรรมไม่เหมือนพระสงฆ์โดยทั่วไปจากคำบอกเล่าของคุณเทียมบุญอินทรบุตรหรือป๋าเทียม โปรโมเตอร์มวยสากลผู้สร้างแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ก้าวเป็นแชมป์โลกของสถาบันสภามวยโลกได้สำเร็จ ท่านได้กล่าวไว้ว่าสมัยที่หลวงพ่อเกษมยังเป็นพระหนุ่มขณะนั้นป๋าเทียมยังเป็นเด็กวิ่งเล่นแก้ผ้าอยู่แถวบ้านเห็นฝูงสุนัขวิ่งตามหลวงพ่อเกษมเป็นขบวนระหว่างที่ท่านได้เดินบิณฑบาตเพราะว่าหลวงพ่อเกษมนั้นจะแจกข้าวให้สุนัขเหล่านั้นไปตลอดทาง และการบิณฑบาตของหลวงพ่อเกษมนั้นจะกลับเกือบเที่ยงบางทีก็เลยเที่ยงจนไม่ได้ฉันเพราะท่านมัวแต่เก็บเศษกระดาษที่มีตัวหนังสือใส่ถุงใหญ่ๆไว้พวกเด็กๆเห็นเข้าก็พากันวิ่งไปรังแกท่าน หลวงพ่อเกษมเที่ยวเก็บเศษกระดาษที่มีตัวหนังสือท่านจะนำมาล้างน้ำแล้วผึ่งให้แห้งพับซ้อนกันไว้เมื่อมากพอเมื่อไหร่ครับท่านก็จะนำมาเผาสักทีหนึ่งภายหลังทราบว่าหลวงพ่อเกษมนั้นท่านต้องการให้ทุกคนเคารพต่ออักษรไทยไม่อยากให้ใครเหยียบย่ำนั่นเอง ประวัติพอสังเขปของหลวงพ่อเกษมท่านเกิดในสกุลเจ้าฝ่ายเหนือในสกุลณลำปางมีเจ้าน้อยหนูมณีอรุณเป็นบิดาเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปางเป็นมารดาเกิดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ท่านเกิดที่บ้านท่าก้าวม่วงริมแม่น้ำวังจังหวัดลำปางบิดาของท่านนั้นรับราชการเป็นปลัดอำเภอสายตระกูลของท่านทั้งบิดาและมารดาเป็นหลานของเจ้าบุญวาทวงมานิตซึ่งเป็นเจ้าเมืองครองนครลำปางองค์สุดท้าย การศึกษาของหลวงพ่อได้ศึกษาที่โรงเรียนบุญทวงศ์อนุกูลจบประถมศึกษาปีที่ห้า เมื่ออายุได้สิบสามปีครับท่านก็ได้บวชหน้าไฟให้เจ้าอาวาสวัดป่าดัวแล้วก็ได้บวชอีกครั้งในงานฉลองโรงไฟฟ้าลำปางเมื่ออายุได้สิบห้าปี จากนั้นครับเมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปีท่านก็ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็เล่าเรียนภาษาบาลีที่สำนักวัดศรีล้อมจนสามารถสอบได้นักธรรมเอก ในช่วงแรกที่ฝึกกรรมฐานครับท่านได้ฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับครูบาแก่นสุมโนและออกตามธุดงค์ภาวนากับพระอาจารย์ระยะหนึ่ง และก็มาจำพรรษาที่วัดบุญยืนเพราะได้รับนิมนต์ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสท่านจึงจำใจรับตำแหน่งทั้งๆที่ใจปรารถนาจะออกแสวงหาธรรมตามป่าเขาจนกระทั่งท่านดำรงตำแหน่งได้หกปีครับจึงขอลาออกจากตำแหน่งแต่ก็ถูกทัดทานจากชาวบ้านและพระผู้ใหญ่ ท่านจึงใช้วิธีเขียนจดหมายทิ้งไว้และออกจากวัดไปอยู่ป่าช้าในเวลากลางคืนเข้าป่าช้าศาลาวังทานซึ่งไม่ห่างจากวัดบุญยืนนัก ต่อมาครับท่านได้ไปบำเพ็ญที่ป่าช้าจีนจนถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองท่านจึงได้บำเพ็ญที่ป่าช้าร่องสามดวงและที่บ้านง้าวตึง ท่านบำเพ็ญภาวนาอาศัยอยู่ไม่เป็นที่เพื่อไม่ให้เกิดความคุ้นเคยในสถานที่นั้นๆจึงได้ออกไปบำเพ็ญต่อที่ป่าช้าวัดพิชัยและไปพำนักที่วัดม่อนพญาแช่บนดอยมีผู้ศรัทธาร่วมกันสร้างบันไดนาคและศาลาต่างๆหลวงพ่อจึงอยู่ที่วัดพญาแช่นานหนึ่งปีเพื่อฉลองศรัทธานั้น จากนั้นท่านก็เข้าป่าช้าเช่นเดิมนะครับได้แก่ป่าช้าปงจังสามเดือนป่าช้าแม่อางสองปีป่าช้านาป้อสี่ปีและสุดท้ายครับที่ป่าช้าประตูม้าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ต่อมาได้พัฒนาเป็นสำนักปฏิบัติธรรมสุสานไตรลักษณ์นั่นเอง กว่าที่หลวงพ่อจะมาพำนักอยู่ที่สุสานไตรลักษณ์ได้ผ่านการบำเพ็ญเพียรในป่าช้าหลายสถานที่ย่อมเจอกับสัตว์ร้ายและสิ่งลี้ลับที่มาทดสอบอย่างมากมายแน่นอนแต่ก็ไม่ทำให้ท่านนั้นหวั่นไหวแต่ประการใด และเมื่อบำเพ็ญที่สุสานไตรลักษณ์ครับท่านก็บำเพ็ญเพียรเข้าขั้นอุกฤษโดยเฉพาะอาหารต่างๆท่านจะปล่อยให้บูดเน่าจึงจะฉันเพื่อฝึกแยกกายกับจิตอีกทั้งยังบำเพ็ญภาวนากลางสายฝนกลางแจ้งแดดร้อนๆและท่ามกลางความหนาวเหน็บมีเพียงผ้ากาสาวพัสห่อหุ้มร่างกายเท่านั้น คนเก่าแก่ได้เล่าไว้ว่าหลวงพ่อผอมแห้งผิวหนังหลุดและต้องทนทรมานจากการปวดท้องเพราะการอดอาหารและฉันของเสียบูดเน่าเป็นประจำแต่ในที่สุดครับท่านก็ผ่านจุดนั้นมาได้ มีเรื่องราวอีกมากมายที่พิสูจน์ความมั่นคงในธรรมและฤทธิปาฏิหาริย์ที่เกี่ยวข้องกับหลวงพ่อเกษมทำให้เหล่าสาธุชนทั่วสารทิศครับลงความเห็นกันว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกคือตนบุญที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยได้พยากรณ์ไว้ หลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นที่เคารพศรัทธาของเหล่าสาธุชนทั่วประเทศแม้กระทั่งในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ทรงมีความเคารพศรัทธาในความที่ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงนมัสการท่านหลายครั้งและเสด็จครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสามสิบหก หลวงพ่อเกษมเขมโกมรณภาพณห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลลำปางจังหวัดลำปางเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทียังความอาลัยมายังสาธุชนทั่วประเทศส่วนสรีระสังขารของท่านนั้นมีความอัศจรรย์ครับเพราะว่าไม่เน่าเปื่อยมีผู้คนทั่วประเทศเดินทางไปกราบสังขารของท่านมากมายจนทุกวันนี้ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาเรียบเรียงความเป็นมาของคำว่าตนบุญจะมาเกิดที่ลำปางตามคำพยากรณ์ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ขออนุโมทนาและขอบพระคุณการรับฟังและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ